สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Better Daily นะครับ วันนี้ ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันนะครับ
ครับ
เป็นประเด็นที่เป็นดราม่าเหมือนกัน
ดราม่าอีกแล้วช่วงหลังก็เรื่องดราม่า
อ่า คือเรื่องเหมือนดูเหมือนดีนะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันกลายเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เอามาปะปนกันจนกลายเป็นเรื่องดี
อ่า
กลายเป็นเรื่องของการเมืองลึกๆกันอยู่
อืม เป็นเรื่อง
นั่นก็คือกรณี ของป้ามัด
บำบัด
ป้ามัดเนี่ยคือเป็นแม่บ้านนะครับเป็นป้าเป็นแม่บ้านของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ ครับ
ขึ้นกล่าวบนเวทีโพเดียมในพิธีแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่
อืม อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นคณะนิติศาสตร์
ครับ
ประเด็นก็คือว่าป้ามัดเนี่ย พอขึ้นไปแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่เนี่ยนะครับ ก็มีการแชร์กันออกมา แล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์
อืม
นะ ไปในทำนองว่า แหม เรื่องนี้มันมันกลายเป็นว่าคือมีคนไปโยง
ครับ
ว่าปกติเนี่ย บัณฑิตเนี่ย เวลารับปริญญาต่างๆเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็ จะต้องมี
ผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อ่า
มากล่าวอวยพงอวยพรนะครับ
ครับ
หรือ อะไรต่างๆเนี่ยทีนี้พอกลายเป็นกระแสเป็นไวรัลว่าแม่บ้านขึ้นมากล่าวเนี่ย
อืม อืม
มันก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาแล้วคนมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นอาจารย์คนมีชื่อเสียงนะคุณคุณ
อ่าหรือว่านักวิชาการนักคิดอะไรผู้มีความรู้ทั้งหลาย
อ่า ครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันมันสะท้อนอะไรบางอย่างนะ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องของ เอ่อ เป็นความคิดที่แตกต่างกันเลย
เป็นประเด็นนะการเมืองไปได้ยังไง
อืม
นะฮะ
คือประเด็นเนี่ยนะไอ้ตอนแรกผมเห็นแว็บแรกนะ
อ่า
แม่บ้านเนี่ยมากล่าว เอ่อ ยินดีกับบัณฑิตเนี่ย
ครับ
ไอ้เราไอ้ผมเนี่ยนึกเลยนะแว็บแรกนะไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
เออ อ่า
ว่าก็ดีนะ
น่ารักดี
เออมหาวิทยาลัยนี่ทำดีนะ
เออ
เอาแม่บ้านเนี่ยซึ่งเขาอาจจะผูกพันกับนิสิตนักศึกษา
ครับ
แล้วก็เคยรับใช้ใกล้ชิดกันหมายถึงดูแลกันนะนะ
ครับ
แล้วก็เอามากล่าวพูดนะ
ฮะ
แล้วมันก็ดูเหมือนว่าเหมือนเหมือน ให้ความสำคัญกับคนระดับล่างๆแต่ว่า
อืม ครับ
พอกลายมาเป็นประเด็นอย่างนี้รู้สึกว่าโอ้นี่มันมันมันอะไรกันเนี่ยสังคมไทยทำไมมัน
บ้าน บ้านเมืองมันแตกขั้วเกินเกินไปป่ะ
คิดมันเหมือน
ใช่ไหม
เนี่ยฮะมันเป็นประเด็นที่เราถึงหยิบมาพูดกันเนี่ยว่า
อ่า ครับ
ตกลงสังคมไทยกำลังเอาอะไรกันเนี่ยหรือหรือทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ได้
ครับ ก่อนที่จะเป็นประเด็นการเมืองนะครับคือประเด็นที่พี่นอบพูดเนี่ยคือประเด็นว่ามีคนหยิบยกว่าไม่ไปให้แม่บ้านพูดเนี่ย เพื่อที่จะกระแนะกระแหนผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองหรือเปล่าเพราะว่ามหาเขากล่าวหานะครับไม่ใช่ผมบอกเองเขากล่าวหาว่ามีบางคนในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะมีท่าทีไม่เหมาะสมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง นะที่ที่มาเป็นประธานในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรอะไรพวกนี้
ครับ อ่ะ
นะแล้วก็เอาแม่บ้านขึ้นมาเนี่ยมีเจตนาไม่ดีอะไรหรือเปล่าเพื่อที่จะแซะอะไรเงี้ย
คือมันเหมือนกับว่า ฝ่ายที่มองวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้บอกว่าอาจจะมีนัยยะหรือเลสนัย
ครับ อืม
นะหวังแซะหรือบั่นทอน
ครับ
หรือสร้างความสั่นคลอนต่อสถาบันโยงไปเรื่องสถาบัน
ครับ อ่ะปล่อยพูดกันตรงๆแล้วนะ
อ่าโยงไปทางโน้นนะฮะเพราะว่า
ครับ
ที่มหาลัยขอนแก่นเนี่ยมันจะมีกลุ่มดาวดินหน่อย
อืม อืมอ๋อเป็นกลุ่มดาวดินเนาะเออ
ที่ออกมาต่อต้านอะไรต่างๆเป็นนักศึกษากลุ่มดาวดินอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะมองว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะ
ครับ
แสดงความเห็นทางการเมืองในเชิงลักษณะ
อ่าครับ
ที่ค่อนข้างจะวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างแรงๆอะไรทางการเมืองเนี่ยนะครับก็เลยถูกมองว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ อ่า
การที่เอาแม่บ้านมาเนี่ย
อืม
มันจะเป็นการผูกโยงไปหรือเปล่า
เออ
นี่ตั้งประเด็นกันอย่างนี้นะ
เออ
แล้วก็ อาจารย์บางคนนะ อัดคลิปแสดงความไม่พอใจเลยมองว่าเรื่องนี้ไม่มีความเหมาะสมไม่มีกาลเทศะเกียรติและศักดิ์ศรี
อืม อืม
ซัดด่าว่าคณบดีคณะนิติศาสตร์เลยทำไมไม่มีวุฒิภาวะ
ครับ
คนไทยรับไม่ได้กับการดึงฟ้า มาลงต่ำ
เอ๊ะเกี่ยวยังไง
ถ้าคณบดีมองว่าป้าสามารถขึ้นกล่าวบนโพเดียมได้คณบดีควรลาออกและให้ป้าเป็นคณบดี
ครับ อืมโอ้โห
นี่นี่อัดคลิปใส่เลยนะ
เออรุนแรงเหลือเกิน นะครับ
แล้วก็ นอกจากนี้นะสิ่งที่ป้ามัดเขาพูดเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ป้ามัดเขาพูดเนี่ยนะมันก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกัน
อืม
นะ ป้ามัดเขาพูดในทำนองว่าสุดท้ายนะคือ
อืม
ขอให้ทุกคนเนี่ยคือให้บัณฑิตเนี่ยนะ
อ่า
ขอให้ทุกคนเติบโตไปได้เป็นเจ้านาย
เจ้าคนนายคน
เจ้าคนนายคนนะคะ
อ่าครับ
ประเด็นนี้ยังเป็นไวรัลอีก
เป็นไวรัลนะ ว่า ทำให้รู้สึกความคิดทำให้คนไม่เท่ากัน
นะ
<laughs> ทำนองนี้
แล้วมันจะกลายเป็นว่าวลีนี้เป็นวลีที่อวยพรคือจริงๆ ไอ้เจ้าคนนายคนเนี่ยคือ
เออ
มันมันไม่ต้องไปคิดลึกขนาดนั้นหรอกไม่ใช่เขาอยากให้เป็นเจ้าคนนายคนแต่เขาอยากให้ทุก
เออเออ ให้ได้ดีได้ดี
ให้ไปประสบความสำเร็จ
เออ
เป้าหมายมันคืออย่างนี้
คือทุกฝ่ายเนี่ยผมดูนะคิดมากอ่ะฟุ้งซ่านอยู่ว่างๆกันเหรอครับ ทำเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> คือประเด็นมันเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยนะครับคือถ้า คำอวยพรเนี่ยนะครับขอให้ เป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยก็แน่นอนผมก็เคยถูกอวยพรแบบนี้มาเยอะแยะ
ครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีกลับบ้านบ้านนอกอ่ะเราคนต่างจังหวัดกันนะครับผมพี่นอบดูหน้าก็รู้ว่าคนต่างจังหวัด
อ่าก็คือกลับบ้านบ้านนอกอ่าใช่ ใช่ใช่
กลับบ้านไปผู้หลักผู้ใหญ่เอ้ยเขาเขาไม่อวยพรเราแล้วนะอย่างเงี้ย
เออ
สมัยก่อนเด็กๆก็จะอวยพรเอ้ยไปเรียนกรุงเทพ ให้โตไปให้เป็นเจ้าคนนายคน
ครับ
นะเจ้าคนนายคนเนี่ยไม่ได้เป็นเป็นเจ้าหนุ่มเจ้านายนะมันเป็นความหมายว่าเออให้ให้มีความสำเร็จอะ
มันมันเป็นการเปรียบเทียบนั่นแหละอ่าประสบความสำเร็จคือไม่ไม่ลำบากเขาเขามองว่าคนสมัยก่อนคิดว่าถ้าเป็นเจ้าคนนายคนคือไม่ลำบาก
ประสบความสำเร็จเออ เออเออ เออ
นะมันจะประสบความสำเร็จ
เจ้าคนนายคนนี่คือข้าราชการนะพูดกันตรงๆนะคนสมัยก่อนนะเขาเขาอยากให้ลูกหลานเป็นข้าราชการเป็นครูเป็นปลัดในอำเภออะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่ะสมัยก่อน เออใช่
ทุกวันนี้ก็ค่านิยมพวกนี้มันก็น้อยลง
อืม
นะแต่คำนี้มันยังอยู่มันหมายความว่ามันก็แปลงความหมายว่าเออไม่ต้องเป็นข้าราชการหรอกให้ชีวิตประสบความสำเร็จอะนะ
ครับ
มีกินมีใช้ก็พออะไรประมาณนี้นะฮะเจ้าคนนายคนก็เป็นเจ้านายตัวเองก็ได้สมัยนี้ชอบเป็นกันใช่ไหม
อ่า
เออ
ทีนี้เนี่ยมันพอมันกลายเป็นประเด็นอย่างเนี้ยมันอย่างที่บอกว่าเนี่ยผมไม่ไม่ไม่แปลกใจแล้วนะวันนี้ว่าทำไมสังคมไทยมันถึงเกิดความขัดแย้ง
ครับ
เพราะนี่ขนาดผู้มีความรู้นะ
เออ
ยังมาตั้งประเด็นแบบนี้
ยังมาขุดคุยกันเลยผมเป็นผมเป็นป้ามัดนี่ทั้งหมดทุกฝ่ายเนี่ยนะครับเห็นใจป้ามัดแกบ้างไหมครับหยิบป้ามัดมาขึงพืชแกขนาดนี้ คือป้ามัดแกพูดด้วยอารมณ์ที่แบบรักใคร่เอ็นดูเด็กๆเออ
ก็เขาเขาเขาทำงานคือเห็นเด็กมันจบมาใหม่ๆก็ก็เขาก็อยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งเห็นว่างั้นเนี่ยแล้วแกก็มาทำงานอะไรต่างๆผมก็มาดูดูแล้ว
ฮะ ครับ ผม
มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ
รุ่นผมอ่ะ ก็ สนิทสนมกับคนขายของขายน้ำขายอาหารอาจจะไม่ไม่สนิทกับนักการภารโรงอะไรเพราะไม่ไม่เคยเห็นหน้า
อ่าครับ
อ่ะพวกนักศึกษาก็สนิทกับ ป้าป้าน้าน้าขายน้ำขายอาหารในโรงอาหาร
ครับ
จบแล้วก็ไปถ่ายรูปแสดงความยินดีขอบคุณท่านบางทีท่านก็ลดราคาให้เลี้ยงฟรีๆนะมันเป็นความสำนึกความใกล้ชิดกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า คือผมว่า ผมว่าเป็นการให้เกียรตินะ
ให้เกียรติกันเออ
ให้เกียรติคนที่เรามองดูว่าเออเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะ
ปริญญามันไม่มีอะไรหรอกครับมันแค่กระดาษแต่ว่าสิ่งที่ทำให้คนเป็นคนคือความรู้สึกว่าคนมันเท่ากัน
อ่า ครับ
ควรให้เกียรติกันเออ
อืม เนี่ยป้ามัดจะมีนักข่าวไปสัมภาษณ์กันนะวันที่วันที่
ครับ
เขาได้ไปพูดเนี่ยนะครับก็บอกว่า
อืม
เขาไปอวยพรเนี่ย ถูกเชิญมานะครับเป็น คณบดีคณะนิติศาสตร์ได้เชิญไป
ครับ
นะแล้วก็บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้ตั้งตัวนะ
อืม
ไม่มีเสื้อผ้า
เออ
ที่ดูสวยๆใส่ไปนะเอาไปชุดธรรมดาเนี่ยนะแล้วเป็นชุดปกติใส่ไปทำงานตามปกติ
เออ เออ ครับ
จนกระทั่งได้ขึ้นไปพูดบนเวทีแล้วก็ได้พูดความรู้สึกออกไปจากใจทุกอย่าง
อืม
ซึ่งก็ที่ ได้พูดเนี่ยเพราะว่ามาทำงานคณะนิติศาสตร์หลายปีทำให้มีความผูกพันกับคณาจารย์และนักศึกษา
ครับ อืม อืม
เนี่ยแล้วก็ผมดูแล้วเนี่ยมัน ไม่ได้อะไรต่างๆที่ที่มันจะโยงไปได้เลยนะ
ครับ คือที่จริงรายการเราเนี่ยมันได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดการโต้เถียงนั้นมันรุนแรงกว่านี้นะไม่อยากจะอ่านให้ฟังหมดเพราะว่ามันพาดพิงถึงสถาบันหลักของประเทศนะโดยไม่จำเป็นด้วยนะผมขอใช้ความเห็นส่วนตัวนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำเงินนั้นรวมถึงการไปไปวิจารณ์คำกล่าวของป้ามาอ่ะป้ามัดว่า
ครับ
เฮ้ย เจ้าคนในคนเนี่ยเป็นคำใช้ที่มันล้าหลังนะมันไม่ถูกต้องนี่เป็นการวิจารณ์แบบใช้ความรู้เขาว่าแต่หัวใจมันไม่มีอ่ะ
ไม่มี
เออ
อ่า
บางทีนะครับความรู้เยอะๆเนี่ยเอาวางไว้ข้างตัวไว้มันก็ได้เอาใจคิดแบบคนธรรมดาสามัญก็พอ
อืม
ป้าเขาขึ้นเวทีเนี่ยเขามีใจเอ็นดูลูกหลานนักศึกษา
ครับ
ใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างหนังเรื่องบุญชูอ่ะพี่นอบก็เคยดู
ครับ
ตัวเอกบุญชูเนี่ยนะครับคนขายน้ำขายอาหารอ่ะเฮียคนนั้นอ่ะใช่ไหมแล้วก็ บรรณารักษ์อ่ะสออาจารย์จินดา
อ่า
ตัวเอกทั้งหลายนี่เป็นคนธรรมดาสามัญเท่านั้นในมหาลัยใช่ไหมครับนี่ก็เป็นลักษณะการอย่างหนึ่งเหมือนกันคือการให้เกียรติคนนะครับมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย
ครับ คืออย่าไปหยิบยกว่านี่เป็นเรื่องของการแอบแฝงทางการเมือง
อืม ครับอย่าไปคิด
ไม่งั้นทำอะไรไม่ได้เลยคิดเป็นการเมืองไปหมด
อืม ใช่
ผมว่าหัวใจมันไม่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 ได้แล้วอย่างนี้
ทุก พี่นอบทำข่าวการเมืองนะครับ
ครับ
ผมก็เรียนจบการเมืองมานะครับ
อ่าครับ
โดยตรงด้วย ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งครับมีบางคนชอบพูดว่า ถ้าคุณไม่พูดเรื่องการเมือง ไม่ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวกับการเมือง
การเมืองไปหมด
ผมบอกได้เลยว่าคุณคิดผิดแล้วคุณใส่ไปทุกอย่างไม่ได้นะครับเรื่องป้ามัดเนี่ยนะคุณต้องใส่หัวใจนะครับไม่ใช่การเมือง
ใช่ อืม
ใช่ไหมฮะอาจารย์ทั้งหลายนะผมกราบเลยครับพอเถอะ
ผมว่า
ชาวเน็ตทั้งหลายผมก็กล่าวนะครับเห็นใจป้ามัด
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องดีนะถ้าในมุมมองของผมนะไม่ได้ว่าเราอย่างนี้
ครับ เออ ครับ
คือเป็นเรื่องดีที่นักศึกษาเนี่ยนะคณาจารย์ได้ให้เกียรติป้ามัดซึ่งเป็นชนชั้นธรรมดาเป็นชาวบ้าน
ครับ เออ ชาวบ้านอ่ะ
ซึ่งเขาผมว่าเขาก็สำนึกตัวเองนะว่าตัวเองก็ไม่ได้เป็นยิ่งใหญ่อะไรหรอกป้ามัดเนี่ย
เออ
มีความเจตนาดีที่กล่าวไปอวยพรนะคำอวยพรเอาเอาอีกนิดหนึ่งเพื่อให้ชัดเจนนะอ่าเนี่ยมีคำพูดที่บอกว่าสวัสดีค่ะป้ามัดนะคะเป็นแม่บ้าน
เออ ครับ
ที่มีหน้าที่ทำความสะอาดห้องเรียน
ครับ
นะครับและก็พื้นที่ต่างๆภายในคณะมาหลายปีวันนี้รู้สึกขอบคุณ ขอบพระคุณท่านคณบดีและทุกคนที่ได้มีโอกาสทำให้ป้ามายืนอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
เป็นคนยินดีกับบัณฑิต
อืม
ป้ามัดขอแสดงความยินดีในความสำเร็จของทุกคนในวันนี้นะคะ
ครับ
ป้ามัดขอให้บัณฑิตทุกคนนำความรู้ที่ได้จากอาจารย์สอนไปใช้ให้เกิดประโยชน์และขอให้ทุกคนเติบโตไปได้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ
ครับ
เนี่ยแค่นี้
<laughs>
คือคืออย่าเอาไปโยงนะ
ผมปวดหัวเลย
คืออันนี้แล้วอันนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นวันเดียวกับพิธีมอบปริญญานะ
ใช่
ไม่ใช่นะ
ครับเป็นอีกงานหนึ่ง
อันนี้ก็บาง
เออ
คือผมก็ไม่ใช่ศิษย์เก่านะ
ครับไม่รู้เหมือนกันนะ
มาว่าเขาจัดแต่ว่ามีคนเข้ามาพูดมาให้ความเห็นว่าอันนี้เขาจัดกันทุกปี
เออ
แต่ปีนี้เนี่ยปรากฏว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีผู้เอาคลิปมาแชร์ป้าแกอาจจะซื่อๆและพูดไป
ครับ ครับอืม
แล้วก็มันรู้สึกว่าเออได้ใจคน
อืม
อะไรต่างๆแล้วถูกเอามาโยงเป็นประเด็นทางการเมือง
เออ
ซึ่งผมว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ
ไม่ควรครับปีใหม่นะครับใกล้จะถึงปีใหม่แล้วครับคิดดีๆคิดใหม่ทำใหม่ <laughs> คำนี้ไม่อยากใช้เลยแต่คิดใหม่ทำใหม่จริงๆคือคิดใหม่ทำไมอะไรวะอย่าคิดให้มันเยอะเกินเหตุ
เรื่องไม่เป็นเรื่องนะ
คุณป้าแกก็บอกแล้วเป็นคนธรรมดาสามัญแค่ในบ้านคุณก็คิดเท่ากับคุณป้านั่นแหละครับไม่ต้องคิดแบบคุณป้าเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ต้องคิดลึกอะไรขนาดนั้น
คือ คือที่บอกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยคือเป็นเป็นเรื่องดีแล้วก็ไปหยิบยกเป็นเรื่องความใจแคบมาแล้วมาวิพากษ์วิจารณ์เอาไปโยงจนทำให้เกิดประเด็น
ครับ อืม อืม
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างดูเหมือนว่าจะเอาเรื่องนี้ขยายผลเรื่องนี้
จะเป็นวาระการเมืองอ่ะ
คือใครที่คิดเรื่องนี้นะ
อืม
ใครที่คิดเรื่องนี้จะหาประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะ
เออ
ไอ้ฝากที่อาจจะคิดว่าตัวเองจะได้ประโยชน์จากการที่เอาเรื่องนี้ไปขยายผลเนี่ยนะ
อืม
ทั้งสองฝ่ายนะผมว่าอยู่เถอะ
เออ
เรื่องดีๆสังคมให้มันเกิดขึ้นบ้างให้มันรู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องดีๆ
ครับ อืม
นะอย่าให้มันเป็นเรื่องเสียไปหมดแล้วยึดโยงจนกลายวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วก็เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องเศร้าใจว่านักคิดนักวิชาการอะไรต่างๆเนี่ยมองตีความประเด็นต่างๆกลายเป็นประเด็นที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง
อืม
ก่อให้เกิดอะไรในสังคมผมว่าหยุดนะ
ครับ ครับคือการตีความนะครับถ้ามันทำให้เกิดความขัดแย้งนะ ผมว่าไม่ควรจะตี บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าไม่ไม่เกิดความขัดแย้งสังคมจะเคลื่อนไหวยังไงมันมีวิธีการทำให้สังคมเดินหน้าโดยไม่ตีกันนะครับมันมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะปฏิวัติโค่นล้มสังคมแบบเก่าหรือว่าอะไรแบบจะทำอะไรใหม่ไม่แบบไม่ไว้หน้ากันนะครับอันนี้ไม่ได้ไว้ไม่ได้ไว้ความ
อืม ครับ บางเรื่องนะบางเรื่องนะ อ่า
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะผมหมายถึงว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะขับเคลื่อนสังคมเนี่ยมันทำด้วยการถ้อยทีถ้อยอาศัยได้
เรื่องนี้จะดูเหมือนเล็กๆนะแต่ว่าพอไปดูคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์แล้วมันมันรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องในนี้มันทำมาเป็นเรื่องได้และเป็นเรื่องที่รู้สึกแบบ
อืม ใช่ อืม
เออเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นความ
มันเรื่องใหญ่จริงๆมันมันสะท้อน
เป็นเรื่องที่รู้สึกกระทบไปหมดนะ มันทำอะไรไม่ได้เลยนะเวลานี้
มันสะท้อนสังคมไทยครับมันสะท้อนทั้งหมดของสังคมไทยตอนนี้คือว่าเป็นสังคมที่เอะอะอะไรก็ตีกัน
อ่า น่ะ
เอะอะอะไรก็ดราม่ามันไม่ถูกอ่ะ
คือกลายเป็นว่าต้องมีฝากมีฝ่ายกันทั้งสองฝ่ายไม่ว่าเรื่องอะไรเรื่องอาชญากรรมก็ดีเรื่องนั้นเรื่องนี้ต้องมีกองเชียร์และกองกองค้านอยู่อย่างเงี้ยมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะผมมองนะ
ครับ อืม นะ เออ ครับ อืมครับ
อ่ะ
อ่ะ
หวังว่าจะได้
หวังว่าคงจะเลิกดราม่ากันได้นะ
อะไรครับผมอ่ะวันนี้เวลาหมดนะครับ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ